สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับมาส่งทุกๆท่านเข้านอนคืนนี้คิดดีทำดีพูดดีขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับมีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดนะครับกำลังขับรถออกต่างจังหวัดหรือกำลังเดินทางกลับจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับค่ำนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาชมพระยอดขุนพลลุ่มน้ำแม่กลองนะครับ พระท่ากระดานกุศรีสวัสดิ์กาญจนบุรี องค์นี้จะเป็นเนื้อชินตะกั่วสนิมไขนะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับคราบขี้กุผสมผสานกับคราบสนิมไขนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับบางส่วนบางแห่งนี่พื้นผิวพระนี่จะระเบิดออกมาจากด้านในขององค์พระนะครับด้านข้างก็เช่นเดียวกันนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพคราบขี้กุคราบสนิมไขนี่ขึ้นปกคลุมทั่วพื้นผิวเลยนะครับส่วนด้านหลังนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพคราบขี้กุคราบสนิมไขพื้นผิวพระนี่จะระเบิดหลุดกระเทาะล่อนออกเลยนะครับสังเกตเห็นนะครับคราบขี้กุนี่ฝังตัวหนาแน่นอยู่ในพื้นผิวพระด้านหลังนะครับด้านข้างนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับสังเกตเห็นนะครับด้านหน้า เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ เนื้อบางแห่งบางส่วนนะครับจะระเบิดออกมาจากด้านในนะครับคราบขี้กรุนี่ขึ้นปกคลุมหนาแน่นทั่วพื้นผิวขององค์พระสังเกตเห็นนะครับคราบขี้กรุนี่หนาแน่นจะหลุดกระเทาะร่อนออกเป็นชั้นเลยนะครับ เพจเบญจวรรณเรา ออกมาให้แนวทางความรู้นะครับเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ เพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีนะครับตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ส่วนไหนสิ่งไหนนะครับผมอธิบายถูกบ้างผิดบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลงกล้องชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ผมต้องกราบขออภัยนะครับผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นกว่าเก่านะครับสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิว พระเนื้อชินตะกั่วสนิมไขนะครับค่ำนี้เรามาศึกษานะครับสภาพพื้นผิวจากหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระคราบขี้กุนี่พื้นผิวนี่จะหลุดกระเทาะร่อนออกเป็นแผ่นเลยนะครับ สังเกตเห็นนะครับ พื้นผิวพระคราบขี้กรุนี่ฝังตัวหนาแน่นอยู่ในหลืบอยู่ในร่องเลยนะครับ ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านในนี่ พื้นผิว พระนี่จะระเบิดออกนะครับคราบขี้กรุนี่จะขึ้นเป็นชั้นฝังตัวหนาแน่นเลยนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นติติงติเตียนหรือติชอบนะครับ เป็นแรงใจให้ผมออกมาทำแนวทางทางช่องทาง YouTube นะครับ ผมพยายามพัฒนานะครับเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวขององค์พระนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ อยากให้ผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ได้ไปศึกษาจากหลายๆเพจหลายๆกลุ่มนะครับที่ออกมาให้แนวทางความรู้นะครับ มีครูบาอาจารย์เก่งๆหลายๆท่านนะครับ บางองค์พระบางชิ้นนะครับ บางท่านมองว่าเก๊บางท่านมองว่าแท้นะครับผมอยากให้ทุกท่านศึกษาสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระเป็นหลักนะครับผมไม่ได้ว่าพระผมแท้หมดนะครับ ต่างคนต่างมุมมองนะครับโลกโซเชียลเราเปิดกว้างแล้วนะครับ อยากให้ทุกท่านได้ไปศึกษาก่อนนะครับ ให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับ เช่นเดียวกันนะครับมีกลุ่มมีบุคคลนะครับ เอาของสนามหรือของเลียนแบบมาเล่นนะครับ ไม่มีหรอกนะครับอย่าง พระท่ากระดานนี่กุศรีสวัสดิ์นี่เป็นพระหายากนะครับเป็นพระหลักๆนะครับผมไม่ได้ว่าพระผมแท้นะครับ มาเปิดแบ่งปันราคาจับต้องได้องค์ละพันสองพันนะครับมาทีห้าองค์สิบองค์ บางครั้งมาเป็นถาดนะครับ ท่านต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับ อย่าให้กลุ่มหรือบุคคลนะครับ หลอกลวงหรือต้มตุ๋นนะครับบิดเบือนตามหลักความเป็นจริงนะครับ กลุ่มและบุคคลพวกนี้นะครับ ท่าน ต้องคิดนะครับจะมีเหรอครับ อย่างพระหลักๆนะครับ มาทีนี้เป็นถาดนะครับ ท่านต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับ สังคมโซเชียลเปิดกว้างนะครับ เขาไม่ได้มองว่าท่านเป็น เอฟ ซี เขาหรอกครับ เขามองท่านแค่เป็นเหยื่อของเขานะครับ ที่ออกมาเปิดแบ่งปันราคาจับต้องได้นะครับฝากไว้ให้ในคิดนะครับ ท่านอยู่ว่างๆนะครับยามค่ำนะครับ ลอง หยิบผ้าของท่านขึ้นมานะครับเรามาเปรียบเทียบสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันนะครับ แล้วท่านจะรู้นะครับในสิ่งที่ผมสื่อ เกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระ ด้านหน้าพระเกศนี่นะครับเห็นไหมครับคราบขี้กุผสมผสานกับคราบสนิมไขนี่โรยตัวหนาแน่นเลยนะครับ โอเคนะครับเรามาว่ากันแบบคร่าวๆพระยอดขุนพลลุ่มน้ำแม่กลองเนื้อชินตะกั่วสนิมไข สวัสดีมีความสุขทุกท่านครับ